เอ้ย โอ้ยโคตรเหนียว เอา สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องถาจอห์นสันและนี่คือรายการอยากเป็นเด็กบอร์ด EP ที่ 22 ครับคุณผู้ชม เนื่องจาก EP ที่แล้วนะครับทุกคนครับที่ผมทำสอนประกอบสเก็ตบอร์ดไปผลตอบรับดีมากดีแบบดีเกินคาดอ่ะคือมีน้องๆหลายๆคนอ่ะทักมาหามาขอบคุณผมเต็มเลยเว้ยว่าโอ้ยพี่ขอบคุณมากนะครับยูทูบเบอร์หมื่น sub คนนี้ที่ทำให้ผมประกอบสเก็ตบอร์ดเป็นนะครับทุกคนขอให้พี่100 ล้าน sub ไวๆนะผมก็ขอบคุณน้องด้วยนะครับมีคลิปนี้ด้วยคลิป EP ที่ 20อ่ะที่สอนทำความสะอาด grip tape คลิปนั้นนะครับก็เป็นประโยชน์กับน้องๆหลายๆคนมากผมก็โอ้โหมันปลื้มปิ่มเหลือเกินนะครับผมดีใจแทนทุกคนด้วยนะครับแล้วก็มีน้องๆเอาอีกมีน้องๆเนี่ยนะครับ <laughs> น้องๆนี่ถามทุกคลิปเลยนะครับจนมีคนคอมเมนต์บอกว่าพี่ครับที่พี่บอกว่ามีน้องๆถามเนี่ยน้องคนไหนครับพี่ผมจะไปด่ามันให้มันสงสัยเหี้ยเยอะจังนะครับน้องอย่าไปด่ามันเลยเนาะน้องคนนั้นก็คือพี่เองนะครับพี่เองนะครับ
พี่เอนะครับ
พี่สมมุติน้องคนนั้นขึ้นมานะเดี๋ยวต่อไปพี่จะตั้งชื่อว่าปีเตอร์แล้วกันโอเคนะ <laughs> น้องปีเตอร์นะครับก็ทักมาถามว่าเนี่ยพี่ถาสอนแปะ grip tape แล้วพี่ถาสอนทำความสะอาด grip tape แล้วแล้วเมื่อไหร่อะพี่ถาจะสอนเปลี่ยน grip tape บ้างน้องปีเตอร์ก็อยากจะรู้จังเลยอะเมื่อไหร่พี่ถาจะสอนเปลี่ยน grip tape บ้างสักทีนะครับผมน้องปีเตอร์ครับพี่ก็อยากจะบอกว่าพี่ไม่มีตังค์ซื้อ grip tape ใหม่พี่ก็อยากจะทำนะครับผมพี่ก็อยากจะทำอะแค่ grip tape ใหม่มันแพงอะครับน้องๆเข้าใจไหมมันแผ่นน้อง2ก็ร้อยอะ2ก็ร้อย2แผ่นละ200กว่าบาทนะครับน้องๆหรือบางร้าน300-400ทุกคนคือมันแพงมากอะเห็นคลิปพี่เมย์ไหมที่ผมสอนเพื่อนๆประกอบสเก็ตนะครับพี่เมย์ได้ grip tape ของแบรนด์อักษรนะครับทุกคนแม่งโคตรเท่อะเป็นคำแบบคำพูดเฟี้ยวๆเท่ๆแปะตรง grip tape อะผมก็อยากจะได้มากครับทุกคนผมก็เลยใช้ความน่ารักของผมไปนะครับทุกคนครับใช้ไม้ตายความน่ารักไปอ้อนวอนกับเจ้าของร้านครับพี่ครับผมก็ ทำไมพี่ไม่เอา grip tape ให้ผมบ้างครับผมก็อยากจะได้ grip tape บ้างครับพี่ผลตอบรับก็คือพี่เขาก็ส่ง grip tape มาให้ผมจริงๆไว้ทุกคนปรบมือดิฮะ เน่ grip tape ของแบรนด์อักษรนะครับทุกคนนี่ผมได้มาแล้วครับผมด้วยความน่ารักสดใสของเรานะด้วยความที่เราเป็นมือใหม่เพิ่งเข้าวงการแล้วก็น่ารักสดใสหน้าตาจิ้มลิ้มนะครับซึ่งคำที่ผมเลือกมันเนี่ยเป็นคำว่าวัดท่าไม้ครับทุกคนอ่ะมันเป็นคำที่คนเก่งเขาแปลกันนะน้องๆคนเก่งๆแบบพี่เขาจะถ้าเล่นได้เยอะแยะ kickflip heelflip tailflip spin ปิดอะไรนะคือไม่ลงนะครับผมเก่งตรงไหนวะซึ่งแบรนด์อักษรนะครับมีคำอีกหลายคำเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดู นะฮะมีหลายคำมากๆไม่ว่าจะเป็นคำว่าโสดมีแฟนแล้วแค่พี่น้องไม่ร้องนะจ๊ะเพื่อนๆคนไหนที่แบบมีแฟนห่วงแฟนนะครับผมก็ซื้อไปแปะกันได้นะครับหรือว่าเพื่อนคนไหนโสดก็แปะคำว่าโสดไปเลยโปรโมทไปในตัวนะครับผมไม่ต้องมาทำแบบว่า love ๆส่งหากันแล้วนะชูสเก็ตบอร์ดให้ดูเลยครับว่ากูโสดนะครับผมนะฮะซึ่งราคา grip tape ของแบรนด์อักษรเนี่ยอยู่ที่ 450 บาทนะครับผมก็เหมือนเดิมครับถ้ามาจากช่องถาจอห์นสันก็ต้องมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากทุกคนใช่ไหมครับแต่ผมก็จะยังไม่บอกราคาโปรโมชั่นนะครับทุกคนก็ต้องดูคลิปผมไปเรื่อยๆก่อนนะครับผมอย่ากดข้ามคลิปนะครับอย่ากดข้ามโฆษณาด้วยเพราะว่าผมก็อยากจะได้ตังค์มากนะครับทุกคนก็ช่วยๆกันนะฮะกดไลค์ก็กดกันมากนะครับบางคนเข้ามาคลิปกูยังไม่ทันดูเลยกด dislike ซะแล้ว โอเคนะครับทุกคนสิ่งที่เราจะต้องมีในการที่เราจะเปลี่ยน grip tape ใหม่เลยครับสองสิ่งนี้เลยครับที่เราจะขาดไม่ได้นั่นก็คือไดร์เป่าผมและก็คัตเตอร์ครับผมและถ้าน้องๆถามว่าพี่ถ้าไม่มีไดร์เป่าผมมาใช้อะไรอย่างอื่นแทนได้ไหมคำตอบก็คือไม่รู้นะครับทุกคนครับถ้าแบบว่าน้องๆสามารถที่จะซื้อตั๋วเครื่องบินไปแอฟริกาได้นะครับก็ไปใช้ลมร้อนแอฟริกาเป่าให้ grip tape เราลอกได้นะครับทุกคนวิธีการทำนะครับเราจะต้องใช้ไดร์เป่าผมเนี่ยเป่าจ่อไปตรง grip tape เลยครับทุกคนปรับให้แรงที่สุดและก็ร้อนที่สุดนะครับก็มีอยู่คลิปนึงอะที่ผมทำสเก็ตบอร์ดห้ามโดนน้ำทุกคนจำได้ไหมที่ผมบอกว่าให้ใช้ไดร์เป่าผมมาเป่าซึ่งจริงๆนะน่าจะเป็นวิธีที่ผิดเพราะก็มีน้องๆบางคนเขาก็เมนว่าพี่ไดร์เป่าผมมาถ้ามันไปเป่าอ่ะมันจะทำให้ grip tape ลอกนะครับผมก็ไอ้เหี้ยแล้วมันต้องใช้อะไรให้สเก็ตมันแห้งวะเราก็เป่าแบบว่าไม่ต้องเปิดลมร้อนก็ได้นะครับเวลาเราเป่าตอนที่สเก็ตบอร์ดมันเปลี่ยนนะครับผมเราก็เปิดเป็นลมปกติแรงๆแล้วก็เป่าไล่ๆให้น้ำมันออกพอนะครับเราไม่ต้องปรับให้ร้อนสุดเนอะเดี๋ยว grip tape ลอกโอเคป่ะเข้าเรื่องต่อวิธีการเปลี่ยนนะครับผมเราก็ใช้ไดร์เป่าผมเนี่ยเปิดให้แรงที่สุดและก็ร้อนที่สุดแล้วก็จ่อไปเลยครับเพื่อนๆให้ grip tape อ่ะมันลอกออกมานะครับที่ผมดูมาเรามาลองดูกันดีกว่านะครับว่ามันจะลอกหรือเปล่าเราก็หาตรงจุดที่มันเหมือนว่ามันจะลอกก่อนนะครับทุกคนเพื่อง่ายต่อการทำงานของเรานะครับนี่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมเนี่ยมันจะมีไปเปิดอยู่นิดหนึ่งไว้คุณผู้ชมครับเราก็ใช้ตรงเนี้ยให้เป็นประโยชน์เว้ยไอ้เหี้ยใช้มือเอา
ตามจริงไม่ต้องใช้ก็ได้แล้วแต่
จริงๆบางคนอาจจะไม่ต้องใช้ไดร์ก็ได้ใช่ไหมเฮ้ยอันนี้ก็หลุดแล้วนะคุณผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวเราก็ลองเอาไดร์ล้นๆหน่อยก็ได้เพื่อมันจะดีขึ้นนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็เป่าไปได้สักพักแล้วนะครับ grip tape แม่งนิ่มเลยเฮ้ยเนี่ยมันนิ่มเลยอ่ะมันไม่แข็งแล้วด้วยดิแล้วเราก็ใช้คัตเตอร์ครับคุณผู้ชมแงะมันออกมานิดนึงใช้คัตเตอร์ช่วยนะครับซึ่งจริงๆอาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้เพื่อนๆใช้มือแบบว่าดึงเหมือนตอนแรกที่ผมทำเลยก็ได้นะครับ โอเคไม่ใช้แล้วละกันใช้มือเลยนะฮะ นี่ดึงออกเลยครับคุณผู้ชม โอ้เอาเรื่องอยู่นะเราต้องใช้พื้นที่ให้ประหยัดมากที่สุดนะครับคุณผู้ชมครับ
<laughs> อ่ะ
จริงๆน่าจะต้องถอดน็อตก่อนด้วยหรือเปล่า
เออว่ะ
ไอ้เฮียเราลืมไอ้สัตว์
อ้าวก
ลืม ไม่เป็นไรรอไปก่อน เฮ้ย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 ไอ้ โอ้ยโคตรเหนียว โอ้ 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 นี่ก็เป็นซาก grip tape เก่าที่เราลอกออกมาแล้วนะครับคุณผู้ชมต่อไปเราก็จะทำการแปะ grip tape ใหม่ซึ่งวิธีการแปะนะเหมือนเดิมเลยครับที่ผมทำคลิปสอน
ทำไมทำตัวอย่างนี้อ่ะ
พืชโฟมมาดิ ซึ่งวิธีการแปะนะครับผมก็ได้ทำคลิปสอนไปแล้วใน EP ที่ 21 นะครับที่ประกอบสเก็ตบอร์ดทั้งอันนะครับก็สามารถย้อนไปกลับดูได้วิธีที่ถูกต้องก็คือเราควรที่จะถอดให้2อันนี้มันแยกออกจากกันก่อนเว้ยซึ่งผมลืมนะครับคุณผู้ชมมันก็เลยเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะครับแม่ต้องมาเข้าขั้นตอนแสนน่าเบื่ออีกแล้วนะครับทุกคน มาแล้วครับคุณผู้ชมก็หลังจากที่เราทำการลอก grip tape เก่าจนหมดเกลี้ยงแล้วก็ถอดชุดเซตประกอบของมันออกนะครับก็แผ่นก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะหลังจากนั้นนะครับเราก็มาทำการแปะ grip tape ของร้านอักษรกันเลยดีกว่านี่ดูลายด้วยนะว่าเราจะเอาด้านไหนไว้ nose ไว้ tail นะครับผมตื่นเต้นทุกครั้งอะครับที่จะได้แปะ โอ้มาแล้วมา ลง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  ลงลงฉีหนึ่งสองสาม ฟึบ กดฟึบเอาแล้ว เฮ้ยได้อยู่ ไล่ครับผมค่อยๆไล่ออกไปครับให้มันทั่วกันอย่าให้เป็นฟองอากาศนะครับทุกคนสวยครับพี่น้องแล้วก็พับครับพับงองอให้มันเข้ามาก่อนนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ใช้ sketch tool เหมือนเดิมครับ ขูด อุ้ยเป็นฝุ่นนะ <laughs> โอ้โหต้องดูดห้องอีกแล้วอ่ะเหี้ยเอ้ยเนี่ยโคตร มันจะขึ้นแบบว่าเป็นโค้งของแผ่นเรานะครับแล้วเราก็จะใช้คัตเตอร์ชึบเข้าไปแล้วเราก็ไล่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 จนมันเสร็จนะครับทุกคนครับผมจงมั่นใจในตัวของตัวเองนะ เยี่ยมอย่านะ อุ้ยกินเข้าไปแล้วไปลุก ลุก ลุกมาลุกอุ้ย ลุก
เฮ้ยกินเนื้อไม้ละ
ลุก
ไหนเปิดเลย โอ้โหน้ำลายเต็มหน้าเลย
ขอโทษต้องทำไงวะไอ้เหี้ยทำไมกูทำหลายแผ่นแล้วทำไมกูไม่ professional ที เนี่ย เย็ดเค เก็บขอบหน่อยโอ้เข้าไปเลย นั่น <laughs> จะทำให้มันเท่ากันนะครับทุกคนแล้วมันไปอย่างเงี้ยโอ้ยอันนี้ก็โอ้ยเข้าเนื้อไม้อ่ะนี่เก็บตรงนี้เก็บตรงนี้เก็บตรงนี้หน่อยหนึ่ง เฮ้ยอันนี้งานเนียนอยู่ อุ้ย ไม่เป็นไรสนามรบย่อมมีแผลอยู่แล้วโอเคเราก็มาทำการเก็บงานแล้วกัน เสร็จแล้วครับผมเดี๋ยวขอขึ้นท่าเท่ๆได้ปะแป๊บนะ
ได้
3 2 1
ไม่เท
ไอ้สัตว์3 2 1นี่ครับผมเราก็ได้แล้วนะครับกริปเทปใหม่ของแบรนด์อักษรนะครับคำว่าวัดท่าไม้นะครับคุณผู้ชมซึ่งแบรนด์อักษรเนี่ยมีหลายคำอย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอ่ะก็สามารถที่จะไปสั่งซื้อกันได้นะครับที่ร้าน S Project หรือว่าตามร้านสเก็ตบอร์ดชั้นนำทั่วไปเลยนะฮะและอย่าลืมนะครับผมถ้าไปซื้อที่ร้าน S Project ครับบอกว่ามาจากช่องถาจอห์นสันนะจากราคา450 บาทนะครับจะลดราคาเหลือ 390 บาทครับคุณผู้ชม โอ้โห คุ้มสุดๆนะครับคุณผู้ชมครับ จะไม่ซื้อก็ไม่ได้ใช่ไหม เราไว้ถามแอดมินได้เลยนะครับผมทางแฟนเพจ Facebook S Project นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ แผ่นดีแผ่นเด้งต้องร้านนี้เลยครับ S Project ก็มีทุกอย่างอะไม่ว่าจะเป็น skate tool ยางลบลบ grip tape สเก็ตบอร์ดดีๆ grip tape เท่ๆอะไรเงี้ยคือมีทุกอย่างที่ S Project หมดเลยเว้ย โอเค แล้วถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีจากช่องถาจอห์นสัน ช่องถาจอห์นสันลงคลิปทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา 5 โมงเย็นนะครับผมก็สามารถรอติดตามกันได้เลยกลุ่มใน Facebook ก็มีนะครับ ชื่อว่าอยากเป็นเด็กบอร์ด TJS ก็สามารถเข้ามาร่วมพูดคุยเป็นสมาชิกครอบครัวเดียวกันได้นะจ๊ะ ตอนนี้สมาชิกเกือบ 2,000 คนแล้วนะครับทุกคนก็เข้ามาร่วมพูดคุยกันเยอะๆนะฮะ แล้วเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับคลิปวันนี้ก็สวัสดีครับ
เยอะ